สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานำในส่วนของแอป Cash' em All นะครับในส่วนของแอปตัวนี้นะรูปตัวยิ้มอันนี้คือแอปย่อยๆนะครับที่โหลดมาสะสมคะแนนนะครับ ทีนี้ตัวนี้ผมเอามาจากไหนนะคือแอป 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือผมใช้ PVN นะครับเพื่อเปิดมานะก็คือตัวนี้นะครับ มันสามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็โหลดแอปมานะครับเดี๋ยวเข้าไปในส่วนของ แอป Cash' em All นะครับ อันนี้ผมปิดไว้นะเพราะถ้าเปิดเนี่ยเน็ตเราจะช้านะครับ เราเปิดเฉพาะตอนโหลดมาก็พอละ ในดูในส่วนของคะแนนนะครับ ตอนนี้มี 3,290 นะครับ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือผมเล่นเองทั้งหมดนะ ก็จะยังไม่มีของเพื่อนนะครับ นี่ ก็มีช่วงแรกๆนะครับ ตอนนี้ก็ของผมเองหมดเลย2 วันก่อนได้อยู่ที่ 3,100 คะแนนนะครับ ของเมื่อวานได้3 6 682 แล้วก็ของอีกอันหนึ่งก็คือ 310 นะครับ มาทดลองดู ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็เพิ่งเล่นไปตอนนี้นะ ก็ได้ 1,271 แล้วก็ 930 นะครับ ก็คือมาเล่นผ่านต่อด่านนะ ในส่วนของแอปนะครับ นี่ มันก็ เล่นอันนี้ผ่านด่าน 1 ด่านก็ได้ 155 นะครับ ส่วน ตัวนี้ อันนี้เอามันจะนับเป็นเลเวลนะครับ ถ้าผ่าน1เลเวลเนี่ยถ้าอัพ1เลเวลจะได้ 112 coin นะครับ อีกอันนึงที่ผมเล่นอยู่ จะเป็น แอป Cat Escape นะครับ ตอนนี้ ก็จะได้ด่านละ 31 coin นะครับ ซึ่งมันจะจำกัดแต่ละวันนะ บางทีผมก็ดูอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ ได้ 600 กว่า แล้วก็ลองเล่นดูแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ในส่วนวันนี้มาเล่นแล้วขึ้น ผมก็ได้ไป 1,000 กว่านะ ในส่วนของการถอนเนี่ยคนเล่นนานๆปุ๊บ รู้สึกว่ามันจะให้ถอน 0.4 นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรคะแนนค่อนข้างได้เยอะนะ ผมกดถอนไป น่าจะเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ใช่เมื่อวานเลย ก็จะเป็นของเมื่อวานนี่แหละ แต่ว่ามันนับวันยังไงของมันก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างได้เยอะนะครับ ถ้าเราใช้ PVN นี่ถือว่าบวกขึ้นมาเยอะนะ แต่ว่าในส่วนของ TikTok ลองใช้แล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ พอดีเมื่อวานนี้มีเพื่อนในกลุ่มทักมานะครับว่าใช้ PVN เนี่ยมันได้นะ แต่ว่าไม่รู้จะโดนบล็อกไหม แต่ว่าผมก็ได้คะแนนอยู่นะ ก็ลองทำดูนะครับ พอเราโหลดมาปุ๊บเราก็ไม่ต้องใช้ PVN ในการเล่นนะครับ เราก็เล่นปกติเลยนะครับ อันนี้ผมลองดูละ เหลือแค่ตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ลองนะ จะได้ลองไปเรื่อยนะครับ ในส่วนของแอปอื่นได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อวานนี้ของผม ใช้ของ Cat Alarm นะครับ แต่ว่า เฮ้ยมันถอนไม่ได้อะตัวนี้อย่าพยายามไปใช้นะ มันถอนขั้นต่ำนี้ 4 ดอลลาร์นะครับ งานเข้าเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมมีคะแนน 2,000 แล้วนะครับ นี่ แต่ว่านะต้องดูด้วยครับว่าแต่ว่าถอนขั้นต่ำของผมมัน 4 ดอลลาร์เนี่ยจากจะถอนแค่ 0.2 ดอลลาร์นะครับ ใช้ 30,000 กว่าเลย อันนี้ก็โหลดจากตัว PBN นะครับ เพื่อสะสมเพิ่มนะ ในส่วนของตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองทดลองไปใช้ดูนะครับ เราจะได้คะแนนเร็วๆขึ้นในส่วนของแอปเฟมเนี่ยยังไม่ได้ลองนะครับ ก็คือเมื่อวานผมเปิดแค่2แอปนะครับ ก็คือในส่วนของ Cat Alarm แล้วก็ Cash' em All นะครับ มันมีหลายตัวนะ อันนี้เป็นแบบโหลดเกมมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็มี 5 ตัวละ ผมว่าค่อนข้างหาเงินง่ายนะ ในส่วนของแอปพวกนี้ก็ Cat Alarm อีกอันหนึ่งอ่ะก็จะประมาณนี้ก็ลองโหลด PBN Hub มานะครับ อันนี้ก็ใช้ฟรีนะอ่ะในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ